ที่ปลูกไว้ก่อนครับก็ประมาณนี้ครับนะฮะก่อนแต่งก็มันจะรกนะครับจะรกแบบโน้นนะครับ จะรกแบบโน้น แล้วพอแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้กอมันจะห่างๆครับ แต่ อันนี้บางคนว่าทำไมต้นมันเล็ก คือตอนที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณนี้แหละเขาเพาะเมล็ดมานะครับเป็นไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะครับ เอามา ตรงนี้ปลูกไว้ประมาณสัก4 ปีได้แล้วนะครับ3 ปีกว่านะครับ3 ปีกว่าแล้วปลูกไว้แต่ปลูกต้นเล็กๆแบบนี้ครับแบบนี้เลยนะฮะเขาเพาะชำ เม็ดเมล็ดมานะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นฝอยๆครับ นะแต่ตอนนี้กำลังโตแล้ววันนั้นได้มา20 กอ มันขึ้นช้าผมเลยเอาออกฝั่งนู้นเอาออกมาเหลืออยู่6 กอครับเหลืออยู่ 6-7 กอนะครับ ก็นี่เห็นมันขึ้นสวยแบบนี้ครับ พอดีผมย้ายเรือนเพาะชำลงไปข้างล่างก็ ตรงนี้มีที่ว่างอยู่นิดหนึ่ง เพราะเห็นว่าเขาเนี่ย นะครับกำลังสวยดูต่อไปในอนาคตสามารถทำเป็น นะไม้ใช้สอยได้ใหญ่โตลำมันจะใหญ่ๆนะครับนะประมาณนี้นะครับที่สวนอื่นผมดูนะครับมันใหญ่ของเราก็ต้องใหญ่ต่อไปนะครับ นี่ข้าวดาวโคลัมเบียนะครับมันเหลืออยู่ตรงนี้6 กออยู่ริมสระน้ำ แล้วก็ลงใหม่เมื่อกี้ก็ลงใหม่ไปตรงนั้นก็6 กอ ต่อไปจะได้12 กอนะฮะจะได้12 กอ นะครับดูว่ามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จากอันเล็กๆครับจากอันเล็กๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้วันในวันนั้นตอนนี้กำลังขึ้นหน่อใหญ่ๆมาดูครับนี่หน่อกำลังใหญ่แล้ว นะครับเนี่ยคนหน่อกำลังใหญ่แบบนี้ตัวเองก็ใหญ่แล้ว ต่อไปจะใหญ่ ไผ่เก้าดาวเนี่ยครับตระกูลเก้าดาวทุกชนิดเนี่ย นะครับ กอเขาจะห่างครับลำเขาจะห่างออกไปคือแต่งกอช่วงแรกๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องแต่งแล้ว คือก็จะแต่งกอของเขาเองเขาจะตรง นะครับจะออกไปจะยื่นออกไปยาวๆกว่าจะขึ้นหน่อนะครับเดินเล่นสบายในเกาะนะครับในกอเนี่ยเก้าดาวเนี่ยนะฮะสามารถเดินเล่นแบบสบายๆแล้วเป็นไม้ไผ่แข็งแกร่งนะครับเขาบอกถ้าแข็งแกร่งจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่แพ้ชนิดอื่น ก็ทำเครื่อง อะไรต่างๆได้นะครับ บางคนบอกว่ามันเป็นราชาไผ่นะครับราชาไผ่ทีเดียวแต่ว่าช่วงเล็กๆเนี่ยครับมันจะเป็นหนามครับ มันจะเป็นหนามแบบนี้นะครับขึ้นหนามแบบนี้ครับแบบหนามแบบนี้แบบนี้ครับหนามนะครับนี่ใกล้ๆไผ่ที่สุกบ้านเรา แต่พอใหญ่แล้วนะครับพอโตแล้วมันจะไม่มีหนามแล้วนะครับมันจะปลดหนามทิ้งหมดเลยนะฮะหนามจะไม่มีดูข้างบนเลยต่างๆไม่มีหนามแล้วนะครับเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเป็นไผ่ตัวหนึ่งน่าจับตามองและน่าปลูกไว้หัวไร่ปลายนานะครับ ไว้ดูความสวยงามไม่เกะกะด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ผมจะให้ดูสั้นๆ แบบนี้ก็คือไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะครับ นะ วันก่อนก็แบ่งปันไปให้น้องก็ที่จังหวัดอุบล แล้วก็หลาย ๆ ที่ครับแบ่งปันเอาขุดเหง้าแบ่งปันเอาไปให้เขานะครับขุดเป็นเหง้ามันจะใหญ่โตใหญ่เร็วกว่านะครับใครต้องการก็ ทักมาใต้เทสก็แล้วกันนะครับ โชคดีเป็นของทุกท่านครับ ตาเอกคนลุง อย่าลืมกดติดตามผมก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ